สวัสดีครับ ผมนายทัณฑธร หอมหวล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 เลขที่ 8 วันนี้จะมากล่าวสุนทรพจน์เรื่องโรค สุขภาพดีไม่มีโรคภัย แข็งแรงกายสดใสทุกวัน เรียนท่านคณะกรรมการและทุกท่านที่เคารพ ในโลกปัจจุบัน โรคภัยไข้เจ็บเป็นปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อ เช่น ไข้หวัดใหญ่ โควิด-19 หรือโรคไม่ติดต่อ เช่น โรคเบาหวาน ความดัน โลหิตสูง และโรคมะเร็ง โรคเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่ แต่ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และสังคม และการพัฒนาประเทศโดยรวม โรคสามารถเกิดขึ้นได้หลายปัจจัย ทั้งพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ขาดการออกกำลังกาย ความเครียด และการพักผ่อนไม่เพียงพอ รวมถึงปัจจัยภายนอก เช่น มลภาวะทางอากาศ เชื้อโรคที่แพร่ระบาด ดังนั้นการป้องกันโรคจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนควรให้ความสนใจ แม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ในปัจจุบันจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด แต่โรคใหม่ๆก็ยังคงเกิดขึ้น และแพร่ระบาดไปทั่วโลก ดังเช่นโรคโควิด-19 ที่เราได้เผชิญกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมของเราอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เราควรตระหนักคือ เราสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคได้ด้วยการดูแลสุขภาพของเราเอง การออกกำลังกายเป็นประจำ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนที่เพียงพอ ล้วนเป็นปัจจัยที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง นอกจากนี้ การหมั่นตรวจสุขภาพประจำปี และการรับวัคซีนตามที่แพทย์แนะนำ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม การเผชิญกับโรคไม่ใช่เรื่องที่เราควรกลัวจนเกินไป แต่เราควรมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆ เพื่อให้สามารถรับมือได้อย่างเหมาะสม หากเราเจ็บป่วย เราควรไปพบแพทย์ เพื่อรับการรักษาอย่างทันที และไม่ควรหลงเชื่อข้อมูลที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ เราจะป้องกันโรคได้อย่างไร ครับหนึ่งครับ ดูแลสุขภาพร่างกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดอาหารที่มีไขมันสูง น้ำตาล และโซเดียม รวมถึงการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและลดความเสี่ยงของโรค 2. รักษาสุขภาพ อนามัย ล้างมือบ่อยๆ การสวมหน้ากากอนามัยเมื่อป่วย และการรักษาความสะอาดของสิ่งแวดล้อม จะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดต่อ 3. ตรวจสุขภาพเป็นประจำ การตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมอช่วยให้เราสามารถพบความผิดปกติ ได้ตั้งแต่ระยะแรก ซึ่งทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. ดูแลสุขภาพจิต ความเครียดเป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆ การฝึกสมาธิ พักผ่อนให้เพียงพอ และมองโลกในแง่บวก จะช่วยให้เราสุขภาพจิตดีขึ้น สุขภาพที่ดีเป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืน การดูแลตนเองและคนรอบข้างให้มีสุขภาพแข็งแรง ไม่เพียงช่วยลด ภาระด้านการรักษาพยาบาล แต่ยังเป็นการสร้างสังคมที่แข็งแรงและมีคุณภาพ ขอให้ทุกท่านหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเอง และร่วมกันสร้างสังคมที่มีสุขภาพดี เพื่อชีวิต ที่มีความสุข และปราศจากโรคขอบคุณครับ